วิทยาศาสตร์ หน่วยที่ 4 นานาวัสดุ ป.5 นะคะ ข้อที่ 1 สิ่งของในข้อใดใช้ประโยชน์จากสมบัติการนำความร้อนของวัตถุ
วัสดุ
ของวัสดุ ตอบ คอควาย ภาชนะหุงต้ม 2 ในการทำสายไฟนิยมใช้โลหะในข้อใดเพื่อให้นำไฟฟ้าได้ดีที่สุด ตอบ ขอไข่ ทองแดง 3 สิ่งของในข้อใดทำจากวัสดุมากกว่าหนึ่งชนิด ตอบ กอไก่ กรรไกร 4 สิ่งของในข้อใดมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำ ตอบ งองู โฟม 5 วัสดุที่นำความร้อนได้ดีมักจะมีสมบัติใดควบคู่กันไปด้วย ตอบ กอไก่ นำไฟฟ้าได้ดี 6 วัสดุในข้อใดควรนำมาทำฉนวนความร้อน ตอบ คอควาย พลาสติก 7 การที่เรานำเพชรมาใช้ในการตัดกระจก เกี่ยวข้องกับสมบัติของวัสดุข้อใด ตอบ งองู ความแข็ง 8 เมื่อนำวัสดุ A ไปขูดวัสดุ B ทำให้วัสดุ B เป็นรอย และเมื่อนำวัสดุ C ไปขูดวัสดุ A ทำให้วัสดุ A เป็นรอย ข้อใดเรียงลำดับความแข็งของวัสดุจากมากไปน้อยได้ถูกต้อง ตอบ งองู C A B 9 วัสดุในข้อใดได้มาจากธรรมชาติ ตอบ ขอไข่ ยาง 10 วัสดุที่จะนำมาทำของเล่นเด็กควรมีสมบัติอย่างไร ตอบ คอควาย มีความยืดหยุ่นสูง 11 นำช้อน A และ B ไปลนไฟ พบว่าช้อน B นำความร้อน แต่ช้อน A ไม่ร้อน อยากทราบว่าช้อน A และ B น่าจะเป็นช้อนที่ทำมาจากวัสดุในข้อใดตามลำดับ ตอบ คอควาย พลาสติก โลหะ 12 วัสดุในข้อใดที่สามารถรับน้ำหนักได้มากที่สุดเมื่อมีขนาดและความยาวเท่ากัน ตอบ ขอไข่ เส้นเอ็น 13 จากข้อ 12 เป็นการแสดงถึงสมบัติในด้านใดของวัสดุ ตอบ ขอไข่ ความเหนียว 14 เราจะทดสอบความยืดหยุ่นของวัสดุได้โดยวิธีใด ตอบ กอไก่ การออกแรงกระทำต่อวัสดุ 15 การต่อวงจรไฟฟ้า ถ้าต้องการให้หลอดไฟสว่าง ควรใช้วัสดุใดต่อเชื่อมในวงจร ตอบ งองู กระดาษฟอยล์ 16 ข้อใดเรียงลำดับความอัดแน่นของอนุภาคจากแน่นที่สุดไปเบาบางที่สุด ตอบ คอควาย ของแข็ง ของเหลว แก๊ส 17 ข้อใดไม่ได้จัดอยู่ในสถานะแก๊ส ตอบ คอควาย น้ำมันก๊าซ 18 แก๊สเปลี่ยนสภาพ
เปลี่ยนสถานะ
เปลี่ยนสถานะได้เมื่อใด ตอบ ขอไข่ คายความร้อน 19 ถ้าพ่นแก๊ส 1 ลิตรเข้าไปในขวดที่มีปริมาตร 800 มิลลิลิตร จากนั้นปิดฝาขวดให้แน่น อยากทราบว่าแก๊สในขวดมีปริมาตรเท่าใด ตอบ งองู 800 มิลลิลิตร 20 ข้อใดมีสารครบทั้ง 3 สถานะ ตอบ งองู ออกซิเจน ดินน้ำมัน น้ำเกลือ 21 สิ่งใดที่สามารถบีบให้ปริมาตรลดลงได้ ตอบ งองู อากาศ 22 ข้อใดเป็นการแสดงถึงการได้รับความร้อน ตอบ ขอไข่ น้ำเปลี่ยนสถานะเป็นไอน้ำ 23 ถ้าต้องการให้แท่งเหล็กเปลี่ยนรูปร่างควรทำอย่างไร ตอบ กอไก่ นำไปผ่านความร้อนสูง 24 ปริมาตรของแก๊สจะเท่ากับปริมาตรของภาชนะที่บรรจุเนื่องจากสมบัติในข้อใดของแก๊ส ตอบ คอควาย เพราะแก๊สมีปริมาตรไม่คงที่และฟุ้งกระจาย 25 ข้อใดไม่ใช่สมบัติของของแข็ง ตอบ คอควาย รูปร่างไม่คงที่ 26 ถ้าไม่ต้องการหาปริมาตรของของแข็งที่มีรูปทรงเรขาคณิต ด้วยวิธีแทนที่น้ำนักเรียนจะหาได้ตามวิธีทางคณิตศาสตร์ในข้อใด ตอบ คอควาย กว้างคูณยาวคูณสูง 27 สิ่งใดมีรูปร่างไม่แน่นอน สามารถเปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุได้ ตอบ ขอไข่ ปรอท 28 หากใส่น้ำลงในแก้วแล้ววางทิ้งไว้ น้ำจะเปลี่ยนเป็นสิ่งใดเพราะอะไร ตอบ กอไก่ ไอน้ำ เพราะได้รับความร้อน 29 เมื่อนำเนยแข็งใส่ลงในกระทะที่ร้อนจัด เนยแข็งจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ตอบ ขอไข่ เกิดการหลอมเหลว 30 เทน้ำที่มีปริมาตร 300 ลบ. จุด ซม. จุด ลงในเหยือกที่มีปริมาตร 500
ลูกบาศก์เซนติเมตร
ลูกบาศก์เซนติเมตร อยากทราบว่าน้ำในเหยือกมีปริมาตรเท่าใด ตอบ ขอไข่ 300 ลูกบาศก์เซนติเมตร
ลูกบาศก์